ต่อมาขอพูดถึงผิวสีนะ หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละว่าผิวสีคนนี้คือใคร เพราะ <laughs> ก็เป็นคนเดียวที่เป็นผิวสีที่มีกระแสที่สุดแล้วก็น่าจะสวยที่สุดในปีนี้แล้วนะคะ ก็นะขอพูดถึง Miss Universe Ivory Coast นะคะ 2025 Olivia ก็มีความสวย มีความมั่นใจ แต่ความละมุนนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเธอ ความละมุนเนี่ยยังสู้แอฟริกันคนอื่นๆไม่ได้ อย่างไลลาโลเปสอย่างเงี้ยนะ ก็ได้อยู่นะ ความสวยความละมุนความจึ้งความบาร์บี้อ่ะ หรือมิสแกรนด์กาน่าอย่างเงี้ย ก็ดูมีความเป็นบาร์บี้มากกว่า อันนี้ยังมีความแบบไม่รู้อ่ะ เรารู้สึกว่าเรายังไม่ soft เขายังไม่ soft แต่เขาก็มีความสวยงามตามชาติพันธุ์ ก็ว่าไม่ได้ เพราะว่าปีที่แล้วไนจีเรียก็ไปถึงจับมือนะเธอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวเต็งที่ขึ้นเว็บ ไม่ใช่เว็บสิ ขึ้นโพลของหลายๆเพจของต่างชาติ ก็ต้องมี Ivory Coast เพราะฉะนั้นเรามาดูกันสิว่าสาวผิวสีคนนี้จะเป็นอย่างไร ขอตรวจดวงชะตาผ่านไพ่ยิปซี อันนี้เป็นความเห็นของส้มมะพยากรณ์คนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรใดๆ เป็นความเห็นส่วนตัวของฉัน เป็นไพ่ยิปซีของฉันนะคะ ก็ฉันก็จะอ่านตามความหมายของฉันนี่แหละจ้ะ 3ใบพื้นดวงไพ่อยากบอกอะไร 3ใบนะจ๊ะเธอ เด็กถือดาบ ทำไมได้ไพ่เด็กถือดาบกันหลายใบจัง ราชาเหรียญ แล้วก็5เหรียญ ไพ่มันเป็นไปทั้งแบบ ทั้งเจ้าสัวนักธุรกิจนักลงทุนสายเปย์เงินเยอะเงินหนา ความร่ำรวยความมั่งคั่งอ่ะ ไพ่พระราชาเหรียญนี่เป็นไพ่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์หน้าใหญ่ใจโต PD เขาPD เหรอ ND เขารวยเหรอ หรือประเทศเขารวย สัญลักษณ์ของความมั่งคั่งอ่ะ มีเจ้าสัว มีนักธุรกิจ มีนักลงทุนหนุนหลังหรอ และดูใจป๋าใจป้ามใจสปอร์ตเป็นดูสายเปย์นะนี่ หรือตัวนางงามเองก็เป็นคนที่ใจใจ กล้าได้กล้าเสีย มีความหนักแน่นมั่นคงมั่นใจ แต่ไพ่2ใบนี้ไม่ดี เด็กถือดาบอ่ะฉันอ่านเด็กถือดาบหลายรอบแล้วเกินหลายคนได้ไพ่เด็กถือดาบ เด็กถือดาบเป็นไพ่ความไม่มั่นใจในสิ่งที่จะทำอะไรบางอย่าง หรือบางทีไม่พร้อม หรือบางทีกล้ากล้ากลัวกลัว แต่ก็มีความดื้อรั้น มีความอยากจะทำ อยากจะแสดง อยากจะโชว์ ก็มารอลุ้นกันว่าผลจะออกมาดีหรือไม่ดี แต่ความหมายไพ่ใบนี้5เหรียญนะเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดี อย่างแรกหมายถึงอุบัติเหตุที่ทำให้เจ็บขา เจ็บเข่า เจ็บเท้า มีปัญหาเข่าเท้า หรือมีเรื่องของการตกลงพูดคุยอะไรบางอย่างคุยกันไม่ได้ คนหนึ่งเดินหนี คนหนึ่งเดินตาม มีเรื่องของการงอนง้อกัน มีเรื่องของการพูดคุยเรื่องเงินทองผลประโยชน์กัน อีกความหมายหนึ่ง ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย บางทีมันเป็นไพ่ขาดทุน เป็นไพ่ผิดหวัง หรือบางครั้งก็มองว่าไม่สำเร็จ ได้ไม่คุ้มเสีย อาจจะไปไม่ได้ไกล อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน มีความนอย มีความน้อยใจ หรือมีเรื่องของขาเข่าเท้าเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของความไม่มั่นใจในการจะทำอะไรบางอย่าง แต่ดื้อรั้นแต่ฝืนทำ ไพ่ใบนี้หมายถึงความอวดดีก็ได้ แต่มันมีไพ่ใบนี้ที่ดีอยู่ หมายถึงเงิน เจ้าสัว นักธุรกิจนักลงทุนชาวต่างชาติ ความน่าใหญ่ใจโตสายเปย์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย การสนับสนุนส่งเสริม และการ support แต่ผลงานอาจจะไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ เพราะเหมือนลงทุนแล้วขาดทุนนะ อ่ะ ขอดูซิ ไพ่อยากบอกอะไร ขออนุญาตถามไพ่นะ เข้ารอบไหม คำถามแรก อ่ะ เธอดูก่อนฉันเลย ราชินีถือถ้วยนั่งบัลลังก์ ชุดราตรีสีขาวมีเครปหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือรอบแรก Opening Dance จะมีอะไรโบกสะบัดพัดพริ้ว เป็น prop ที่คอที่หลังหรือเปล่า เป็นผ้า เป็น prop หรือเปล่าไม่รู้ ราชินีถือถ้วยนั่งบัลลังก์จริงๆเป็นไพ่สมหวัง เป็นไพ่ประสบความสำเร็จชื่นชมชื่นใจในถ้วยที่ถืออยู่ในมือ มีรางวัลอะไรหรือเปล่า มีถ้วยอะไรหรือเปล่า หรือมีรางวัลพิเศษอะไรหรือเปล่า ถามว่าเข้ารอบไหม ไพ่ใบนี้ก็ต้องตอบว่ามีโอกาสเข้ารอบ ค่อนข้างสูง แต่ไพ่ใบนี้เหมือน introvert อะ หันหลังให้กับความวุ่นวาย ไม่ได้สนใจใคร โฟกัสแค่เรื่องของตัวเอง โฟกัสกับเป้าหมาย โฟกัสกับถ้วยที่อยู่ในมือ บางครั้งก็บางทีเหมือนลูกคุณหนู บางทีก็เหมือนเอาแต่ใจ ยังไงไม่รู้ แต่ถามว่าเข้ารอบไหม ถ้าเอาตามความหมายไพ่ราชินี ไพ่ราชินีส่วนใหญ่เป็นไพ่สมหวังนั่งบัลลังก์ถือถ้วย ให้เข้ารอบค่ะ 10 คนไหวไหมล่ะ 10 คน Miss Universe Ivory Coast 10 คนสุดท้ายไหวไหม เธอดูไพ่ก่อนฉันเด้อ นักรบ สัญลักษณ์ของไพ่นักรบ นักสู้ สู้ตายไม่กลัว สัญลักษณ์ของไพ่นะ โอ้ สฟิงค์นะ นักรบขี่รถศึก พร้อมจะไปรบไปสู้ไปลุย เหนื่อยยากลำบาก ไพ่นักรบไพ่หมายเลข7 ส่วนใหญ่จะเป็นการไฟ เป็นการไม่ยอมแพ้ พร้อมสู้ พร้อมรบ พร้อมลุย พร้อมที่จะไปชิงชัยเอาชัยชนะ แล้วไพ่นักรบเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถามว่า 10 คนสุดท้ายได้ไหม เหนื่อยยากลำบากเสียเลือดเสียเนื้ออุปสรรคการแข่งขันทำให้นางเสียเหงื่อเสียพลังงานไปไม่น้อย แต่ก็มีโอกาสได้เห็นรอยยิ้มแห่งความสำเร็จที่จะเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย เพราะฉะนั้นไพ่สฟิงค์ไพ่ Chariot นักรบนักสู้ พร้อมสู้พร้อมลุยพร้อมรบ สิ่งที่หวังตั้งใจไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย อ่านตามความหมายไพ่นักรบให้เข้ารอบเพราะเห็นความสู้ 5 คนสุดท้ายไหวไหม จะเป็นไปได้ไหมสำหรับ 5 คนสุดท้าย พอจะมีลุ้นหรือไม่ ขออ่านตามไพ่นะ อ่ะ 1 ใบ ได้ไพ่ตราช่าง ตราช่าง ทำดีได้ดี ไพ่ตราช่างเป็นสัญลักษณ์ของกฎแห่งกรรม กระบวนการยุติธรรม การตัดสิน ความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงความเครียด ความกังวล ความวิตก จริงจังมากไป เครียดมากไป สีหน้าแววตาดูไม่ผ่อนคลาย หมายถึงความกดดัน ไพ่ใบนี้คงไม่มีเรื่องฟ้องร้องคดีความขึ้นลงขึ้นศาลหรอกมั้ง ก็เลยไม่อยากทำนายว่าจะมีเรื่องฟ้องร้องอะไรยังไง แต่ของวีนา มันมีโอกาสไง เรื่องสัญญาเรื่องอะไรแบบนี้ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงความเครียด ความกดดัน เครียดเกิน จริงจังเกิน ตั้งใจเกิน อย่างเงี้ย ความหมายใบนี้ทำดีได้ดี ตราช่างทำดีได้ดี กฎแห่งกรรมคือความยุติธรรม ขอเปิดขยายไพ่ตราช่างหน่อย เพราะว่าไพ่ตราช่างทำดีได้ดีอย่างเงี้ยหรอ งั้นก็พูดยากนะเธอ หรือว่ารอบราตรีจะมาสีแดงทองหรือยังไง มีเครปเหรอ สีแดงทองเหรอ หรือยังไงไม่รู้ ขออีกใบหนึ่งได้ไหม ตราช่างมันเป็นอะไรที่ตัดสินไม่ได้อะ มันเป็นไพ่ความยุติธรรม มันเป็นไพ่กฎแห่งกรรม มันเป็นไพ่ผลการกระทำอะ หนึ่งใบ เอ้า อยู่ที่ความไฟของนางแล้วล่ะ อัศวินไม้เท้าเนี่ยจริงๆเป็นความหมายเชิงบวกนะ แต่ต้องพยายาม ต้องกระโดด ต้องกระเด้งออกมาให้ได้ ถึงบอกไงว่าไพ่ The Justice น่ะเป็นสัญลักษณ์ของไพ่ตราช่าง ทำดีได้ดี สิ่งสำคัญไพ่ใบนี้อยู่ที่นางสู้มากน้อยแค่ไหน เพราะอย่างที่บอกไงนักรบสู้ตายไม่กลัว แต่พอมาเจอแบบนี้ตราช่างมันเหมือนต้องชั่งตวงวัดหรือต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นน่ะ อัศวินไม้เท้าเป็นสัญลักษณ์ของความ alert พุ่งออกมากระโดดออกมากระโจนเข้าใส่ ถ้านาง energy ไม่มากพอก็อาจจะตกรอบ และจอดอยู่ที่ top 10 แต่ถ้าไฟในตัวนางเหลือล้นมีความหิวกระหายมงไพ่ใบนี้หมายถึงความหิว ความอยากไพ่ดาบเป็นไพ่ธาตุไฟ แล้วยิ่งเป็นไพ่ขี่ม้าเธอม้ากระโจนอ่ะกูจะเอามงอ่ะกูจะเอามงกูจะต้องมงให้ได้อย่างเงี้ยถ้านางทำให้เห็นถึงความกระหายได้อ่ะนางก็ยืนเข้า top 5ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับมาว่านางกระหายมงมากน้อยแค่ไหน เพราะเท่าที่ดูจากตรงนี้ณบริบทวันนี้ก็ยังไม่เห็นนางกระหายมง ก็ยังเหลืออีกหลายวัน ถ้านางพุ่งกระโจนทะยานออกมาทำให้ทุกคนเห็นว่าฉันหิวมง ฉันกระหายมง ฉันกระตือรือร้น ฉันพยายาม ฉันกระโดดกระเด้งออกมา ฉันกระโจนเข้าใส่อยากคว้ามงเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ อ่ะใบสุดท้าย ใบสุดท้ายมีลุ้นมงไหม สำหรับ Miss Universe Ivory Coast 1 ใบ ราชาถ้วย ราชาถ้วยก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นสมหวังดังใจสักเท่าไหร่ ด้วยปัญหาและอุปสรรคที่ถาโถม จิตต้องนิ่งจริงๆ ต้องเข้มแข็งต้องสตรองจริงๆ ถึงจะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคไปได้ แต่เห็นไพ่นักรบ เห็นไพ่อัศวินไม้เท้าหรืออะไรใดๆ ก็ถือว่าใจนางสู้ อัศวินเนี่ยมันเป็นอะไรที่จะเป็นตัวพานางให้เข้า top 5 เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือตราชั่งในรอบ 10 คนสุดท้าย ไพ่พระราชาถือถ้วยนั่งบัลลังก์หมายถึงปัญหาอุปสรรคปัจจัยแวดล้อมรอบข้าง ถ้าสติมาปัญญาเกิดถ้านิ่งถ้าหนักแน่นก็น่ากลัวอยู่ แต่ไพ่พระราชาถือถ้วย2ใบ ถ้าสมมุติว่าได้เข้ารอบจริงๆ 5 คนสุดท้าย ก็ให้ถึงขั้นแค่จับมือหรือรองอันดับ2ก็พอ ในกรณีที่ทะลุเข้า 5 มาได้นะ ให้จับมือหรือให้รองอันดับ2ก็พอ เพราะว่าในมือถือถ้วย2ใบ มันได้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยและไม่เป็นถ้วยใบใหญ่ แต่ก็ส่งกำลังใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามอง เป็นผิวสีเพียงคนเดียวในปีนี้ที่โดดเด่นออกมามากที่สุดจากทวีปแอฟริกา นอกนั้นคนอื่นก็ยังไม่มีใครโดดเด่น หรือผิวสีคนไหนเด้งๆออกมาบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เนาะ ถ้าเอาตามไพ่ให้ top 10 ก่อน แต่ถ้าชั่งตวงวัดแล้ว เห็นความพยายามหรือ active มากขึ้นต่อจากนี้กระหายมงมากกว่านี้ก็ให้เข้า top 5 แต่ถ้าเข้า top 5 แล้วเนี่ยให้ top 2 หรือ top 3 ก็พอละนะ ในตามนี้ก็แล้วกัน อะไรก็เกิดขึ้นได้จ้ะ เป็นเพียงคำทำนายของส้มมะพยากรณ์คนเดียวเท่านั้น ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพไม่หยาบคาย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ